เหตุจะได้วันเนี้ยโอ้อันพ่อตายวันที่22
เอา กระซ่องวันเกิดพร้อม
เออ
ไอแม่เกิดวันที่ได้ก็
23
23เหตุจะได้วันนี้นะ
ก็
สลองวันเกิดพร้อมกันยังวะ
<laughs> เอาอีพอเซลงแล้วก็เป่าเค้กเนี่ย
เคยมีบ่เจ้าว่า ไอ้ติงนะโอ้ยทึกใจไอ้ติงโอ้เห็นแต่บ้านประตังเลย
แล้ววัน
สนุกดีอะสนุกติงก็บ่เคยเห็นเด้
นี้สวดศพกับสลองวันเกิดอะไรก่อนกันกับ Happy Birthday ได้ก่อนกัน
เอา Happy Birthday ก่อน
Happy Birthday ก่อน แล้วจังให้พาสวด
แล้วนะให้ผ่านสวด
คุณแม่บวชตักเสียงคาน
อืม บ่ธรรมดา
อันนั้น
บวช เป่าเค้กก่อน
ไอ้ติงนั่นว่าโอ้ยจะไม่ล่าลืมก็ตังเลยว่า จะเบิ่งไว้ว่าสิเด้
บ่โซบ่เศร้าหัวมันเนาะ
บอกให้ไปซกเท้าที่แม่ไปยัง
ผู้ตายก็ตาย
ตายก็ตายไปแล้ววะ ตายบ่ตายเฉยๆเอาบักกระดือไปนำเนาะ
ตายมันตายซื่อๆเอาบักกระเดือยครับ เอามือเก็บลูกจะกบเคลียร์ห้าติแม่มามันเดียว
บ่
บ่อย่างเลย
ที่เราหมดบ่ยังหรอกเนาะว่า
เอา
สมพร
อารมณ์ดีจังคุณแม่บวชตักเสียงคาน บอกแฟนเพจได้นะบอกแฟนเพจได้นะสุ่มบ่ได้ลูกได้ผัวนะบอกเขาเนี่ย
ฮะ
บอกเขาเนี่ย
อาชุบ่ได้เฮ็ดบ่ได้พัวน่ะ
เออ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานผู้ชายหั่น
เออ
เราสังเกตเบิ่งของผู้น้อยผู้ใหญ่ก็คือกันนั่นแหละแค่กองดอก
<laughs>
อาศัยกินน้ำสัตว์เอา
มันบ่ได้หัวเด้เนาะ
บ่ได้พัวเด้
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเอา
เบิ่งลูกของหลานนั่นเลยวะ
ติดต้องจนหมด โอ้เป็นนาทีเป็น
อารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีบ่โศกบ่เศร้า
เป็นคนอารมณ์ดี
จ้า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตก็ดีก่อน
จ้า
นะแม่
จะไปโศกไปเศร้ายังเนาะ
ปีนี้เท่าได้แล้วก็เท่าได้แล้วก็ปีนี้นะ
74
74แล้วนะ
74เป็นประธานเนี่ยเกาะสาปนกิจ
ประธานชาปนกิจชมรมอสม
อสมผู้ใดตายแล้วเอิ้นหาคุณแม่เลย
อำเภอเชียงคาน
จ้าอำเภอเชียง
ใครอยากได้เงินเอิ้นหาคุณแม่เลย
พันมาหาคุณแม่เลยอยากได้เงิน
แต่ต้องตายก่อนนะจี
แต่ต้องตายก่อนนะมันยืมก่อนก็ไม่ได้ไม่ให้